สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มการพัฒนาเกมเพื่อจำลองระบบนิเวศสำหรับการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนจริง
ในส่วนของบทคัดย่อนะครับ ปัจจุบันเกมกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่ สังเกตได้จากการที่เกมกลายเป็นสื่อกลางของกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ยังมีเกมที่นำเอาเทคโนโลยี วี อาร์ มาใช้งาน ซึ่งตัวของ วี อาร์ สามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับการเล่นเกมได้ ดังนั้นทางโครงงานของเราจึงทำเกมที่จำลองสภาพแวดล้อมของระบบนิเวศทั้ง สาม แบบ โดยนำเอา วี อาร์ มาใช้ร่วมกันกับอุปกรณ์เสริม Locomotion ที่เรียกว่า WithThisROVR เพื่อใช้ในการควบคุมตัวละครนะครับ
เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาโครงงาน หนึ่ง โปรแกรม Unreal Engine สอง เอช ที ซี Vive และ สาม WithThisROVR วัตถุประสงค์ หนึ่ง ได้รับความรู้เกี่ยวกับลักษณะของระบบนิเวศและความรู้เกี่ยวกับสัตว์ในแต่ละระบบนิเวศ สอง ส่งเสริมการออกกำลังกายผ่านอุปกรณ์ควบคุมการเคลื่อนที่ของตัวละคร สาม สามารถทดแทนหรือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่มีปัญหาในการเดินทางไปสำรวจระบบนิเวศในสถานที่จริง
ในส่วนของระบบของเกม เกมของเราจะมีการรับค่า Input จากอุปกรณ์ WithThisROVR และอุปกรณ์ วี อาร์ ซึ่งค่าที่รับเข้ามาจะถูกนำไปใช้ในการประมวลผลในด้านต่างๆ เช่น การเคลื่อนที่ของตัวละคร การหันซ้ายขวา ตำแหน่งของมือ วี อาร์ ตลอดจนการกระทำต่างๆ ซึ่งผลลัพธ์ต่างๆ จะถูกแสดงผลทางหน้าจอมอนิเตอร์และแว่น วี อาร์ นอกจากนี้ระบบเกมของเราหลักๆประกอบไปด้วย สี่ อย่าง หนึ่ง การเดิน ในการเดินผู้เล่นสามารถเดินสำรวจสิ่งต่างๆภายในฉากได้อย่างทั่วถึง สอง การสำรวจ ผู้เล่นสามารถดูข้อมูลของสิ่งมีชีวิตที่พบเจอได้ภายในฉากต่างๆของเกม โดยสัตว์ที่จะปรากฏออกมาจะแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของระบบนิเวศ สาม กล้องถ่ายภาพ ผู้เล่นสามารถทำการถ่ายภาพภายในเกมได้ด้วยเมนูกล้องถ่ายภาพ โดยเมื่อทำการถ่ายภาพแล้ว ระบบตัวระบบจะทำการบันทึกภาพลงในโฟลเดอร์ของเกม ในรูปแบบของไฟล์ภาพ Screenshot สี่ ภารกิจ ผู้เล่นสามารถทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายภายในเกมได้ โดยภารกิจจะแบ่งออกเป็น สาม ระดับ สามารถตรวจสอบได้ภายในหน้าเมนูของเกม เมื่อผู้เล่นทำภารกิจสำเร็จในรายการใดๆแล้ว ผู้เล่นจะได้รับถ้วยรางวัลตอบแทน ซึ่งจะถูกเอาไปวางไว้ภายในฉากเลือกระบบนิเวศ
ต่อไปเป็นตัวอย่างของฉากภายในเกมนะคะ รูปที่ หนึ่ง ฉากเลือกด่านโดยจะปรากฏประตูสำหรับเลือกเข้าระบบนิเวศทั้ง สาม ระบบ รูปที่ สอง ฉากระบบนิเวศทุ่งหญ้าสะวันนา รูปที่ สาม ฉากระบบนิเวศทะเลทราย และรูปสุดท้าย ฉากระบบนิเวศแบบป่าฝนเขตร้อนค่ะ
ในส่วนของวิธีการเล่นนะครับ ในส่วนของการเดิน ผู้เล่นสามารถลากเท้าหรือย่ำเท้าบนแป้นของ WithThisROVR เพื่อเคลื่อนที่ตัวละครไปข้างหน้าได้ ในส่วนของการหัน ผู้เล่นสามารถควบคุมทิศทางการมองได้ด้วยเครื่องสวมศีรษะ ของ เอช ที ซี Vive นะครับ ในส่วนของการเปิดหน้าเมนู ผู้เล่นสามารถกดเปิดหน้าเมนูได้ได้ด้วยการกดปุ่ม Trigger ข้างซ้ายนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการกด Trigger อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นการปิดหน้าเมนูนะครับ ในส่วนของการเลือกตัวเลือกในหน้าเมนูนะครับ ผู้เล่นสามารถทำการเลือกตัวเลือกในหน้าเมนูได้ด้วยการกดปุ่ม Trackpad Up ข้างขวา เพื่อแสดงตัว Laser Pointer ที่ใช้ในการชี้ตัวเลือกนะครับ และทำการกด Trigger ข้างขวาเพื่อใช้ในการเลือกตัวเลือกนะครับ เปรียบเสมือนการคลิกเมาส์ซ้าย ในส่วนของการดูข้อมูลของสัตว์ ผู้เล่นสามารถดูข้อมูลของสัตว์ได้ด้วยการเดินเข้าไปหาสิ่งมีชีวิตจนตัวของสิ่งมีชีวิตนั้นขึ้นแสงสีขาว และทำการกดปุ่ม Trackpad Up ข้างซ้ายเพื่อดูข้อมูลของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะครับ
รูปตัวอย่างการสวมใส่และใช้งานอุปกรณ์ เอช ที ซี Vive และ Vizdis อาร์ โอ วี อาร์ หนึ่ง ค่ะ สรุปผล จากผลการทดสอบและเก็บข้อมูลความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมการทดสอบจำนวน สิบเอ็ด คน สามารถสรุปเป็นคะแนนเฉลี่ยในแต่ละด้านดังตาราง ความสนุกของเกม สี่ คะแนน ความสวยงามของฉาก ห้า คะแนน ได้รับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิต สี่ คะแนน ได้ออกกำลังกายขณะเล่น ห้า คะแนน